จ้าเอ๋ทุกคนวันนี้จะพามากินกาแฟนะคะ เป็นร้านอ่ายิ้มคาเฟ่เนาะอยู่ที่ชายหาดจอมเทียนเรานี่แหละค่ะ แต่ไหนๆออกมาแล้วเราก็มาเริ่มต้นกันที่กิโลเมตรที่หนึ่งกันเลยดีกว่านะคะ ทุกคนไปค่ะ เนี่ยค่ะหลักกิโลนะคะ ร้านลุงสวัยหาดจอมเทียน บรรยากาศจะอยู่ติดชายทะเลเลยนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ บรรยากาศสดๆนะตอนนี้เลยนะคะ ฝั่งนี้จะเป็นชายหาดของจอมเทียนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเจอร้านอาหารอีกร้านหนึ่งค่ะ ก่อนที่เราจะไปถึงร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ เราแวะลงมาชายทะเลก่อนนะคะ มีคนตกปลาด้วย
ข้ามมาจากฝั่งทะเลนะคะ เราจะมาเจอกับร้านอาหารชื่อร้านปูเป็น โอ้โห สถานที่ภายในร้านนะคะ ร้านนี้จะกว้างขวางมากเลยค่ะทุกคน ลานจอดรถเนี่ยจอดรถได้เยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าใครที่ผ่านไปผ่านมาทางเขตจอมเทียนเนาะ แนะนำร้านนี้เป็นอีกร้านหนึ่งเนาะที่อยู่เขตจอมเทียน
ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารอีกร้านหนึ่งนะคะ ทุกคนชื่อร้านสุดทางรักพัทยาค่ะ ครั้งหนึ่งในชีวิตแอดสุดทางรักพัทยานะคะ ทุกคน ถึงแล้วค่ะทุกคนและแล้วเราก็สั่งออเดอร์นะคะ อเมริกาโน่ส้ม มาดู มุมนี้ก่อนก็แล้วกันเนาะบรรยากาศดีมากๆ หมดแล้วค่ะทุกคน ป่ะเดี๋ยวจะพาเดินต่ออีกนิดนึงนะคะ แล้วเราจะไปจบคลิปกันที่ด้านโน้นแป๊บนึงนะคะ หลังจากที่เสร็จภารกิจของเรานะคะ ทุกคนเราก็จะมาเดินชมทะเลต่ออีกหน่อยเนาะ เนี่ยค่ะทุกคน ดูภาพบรรยากาศ โอ้ยไม่เห็นหน้าเราอ่ะ ไม่เห็นหน้าเราอ่ะ ทะเลกำลังสวย แสงพระอาทิตย์กระทบน้ำ กำลังสวยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆนะคะ นำภาพบรรยากาศทะเลสวยๆมาฝากกันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จะจบลงตรงนี้นะคะทุกคน เราก็ไปนั่งจิบกาแฟชิวๆร้านยิ้มคาเฟ่มาแล้วนะ ถ้ายังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย